เบิ่งดูพี่น้องปลาลูกคอกกับกับปลาเข็งแหม่ วู้มันลงตงแหม่บักหลายหนึง อุตส่าห์เอาไปปล่อยหลายรอบไปได้นี่ ได้ห้าได้ก็ไปปล่อยก็ไปเทลงให้หน้ามันก็ลงมาตรงคือเก่า หลายคักเอ้ย พุ่นน่ะ ตรงไหมพุ่นพุ่น พุ่นพี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะมันซอยอยู่พุ่น พอยกขึ้นนี่ เดี๋ยวไปปล่อยดิปล่อยลงสาคือเก่า พุ่นน่ะบักหลายนี่เด้น่ะ ก็คู่หน่อยหนึงพุ่นเด้น่ะ เนี่ย ปลาลงตง เอ้ยเอเล่เลยบัดนี้ ย่างมาเล่นซื่อๆว่ามันสิบ่มีปลา เต็มเต็มเลย เอาไปปล่อยนั่น